ผลการปฏิบัติงานของสำนักปลัดเทศบาลในช่วงปีงบประมาณ 2564 ถึง 2567 ปี 2564 สำนักปลัดเทศบาลได้บูรณาการปฏิบัติงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานต่างๆในเขตเทศบาลเมืองวิเชียรบุรี เพื่อให้บริการประชาชนดูแลทุกสุขของประชาราษฎร์ อาทิ โครงการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุบนท้องถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ ปี 2564 โครงการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุบนท้องถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2564 ให้การสนับสนุนการฝึกอบรม การดับเพลิง และฝึกซ้อมการอพยพหนีไฟให้กับหน่วยงานต่างๆ ทางภาครัฐและเอกชน มอบถังภัยแล้งเพื่อติดตั้งในชุมชน แก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภค บริโภค ในช่วงฤดูแล้ง มอบถังเคมีดับเพลิง เพื่อให้ประชาชนสามารถระงับเหตุอัคคีภัยในเบื้องต้นได้อย่างทันท่วงที บริการประชาชนในการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภค บริโภค ด้วยการเติมน้ำถังภัยแล้ง และดูแลความปลอดภัยจากสัตว์เลื้อยคลาน ผลการปฏิบัติงานหน่วยตรวจสอบภายใน ปีงบประมาณ 2564 ปฏิบัติหน้าที่ในการรวบรวมข้อมูล ตรวจสอบ ควบคุมกำกับดูแล การปฏิบัติงานในองค์กร จนได้รับใบประกาศนียบัตร เชิดชูเกียรติ เป็นหน่วยงานที่ได้ผลการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ประจำปี 2564 ในระดับ 2A ผลการปฏิบัติงานกองคลัง ประจำปีงบประมาณ 2564 กองคลัง ได้ดำเนินโครงการปรับปรุงข้อมูลแผนที่ภาษี และทะเบียนทรัพย์สิน เทศบาลเมืองวิเชียรบุรี ในเขตพื้นที่ตำบลสระประดู่ จำนวน 7 ชุมชน ตำบลท่าโรง จำนวน 13 ชุมชน ดำเนินการสำรวจที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ภายในเขตเทศบาลเมืองวิเชียรบุรี ดำเนินการสำรวจป้ายที่ติดตั้งใหม่ของผู้ที่อยู่ในข่ายผู้เสียภาษีป้าย ผลการปฏิบัติงาน ประจำปีงบประมาณ 2564 กองช่าง โครงการปรับปรุงผิวจราจร ถนนมุกดารัตน์ หมู่ที่ 12 ตำบลท่าโรง โดยการปูทับด้วยแอสฟัลติกคอนกรีต โครงการก่อสร้างถนนคสล.แยกถนนไพลิน หมู่ที่ 9 ตำบลท่าโรง โครงการก่อสร้างถนนคสล.แยกถนนไพลิน 5 หมู่ที่ 9 ตำบลท่าโรง โครงการก่อสร้างถนนคสล.แยกซอยจิ้งหรีด หมู่ที่ 6 ตำบลท่าโรง โครงการก่อสร้างถนนคสล.แยกทางหลวง หมายเลข 21 ข้างโรงพยาบาลวิเชียรบุรี หมู่ที่ 1 ตำบลสระประดู่ ผลการปฏิบัติงานกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ประจำปีงบประมาณ 2564 ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมพฤติกรรมอนามัยสิ่งแวดล้อม ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อ ในสถานที่ต่างๆ ให้กับผู้ประกอบการโรงแรม ร้านอาหาร ตลาดนัด ตลาดสด จัดโครงการรณรงค์สุขาภิบาลอาหาร เทศบาลเมืองวิเชียรบุรี กิจกรรมล้างทำความสะอาด และฉีดยาฆ่าเชื้อบริเวณพื้นที่สาธารณะต่างๆ ร่วมกับชุมชนจัดโครงการตลาดนัดขยะ เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนรู้จักการคัดแยกขยะ โดยใช้หลัก 3RS คือการใช้น้อย ใช้ซ้ำ นำกลับมาใช้ใหม่ โครงการปลูกป่าเพิ่มพื้นที่สีเขียวในชุมชน มอบถังรองรับมูลฝอยให้แก่ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองวิเชียรบุรี ได้รับเกียรติบัตรการรับรองคุณภาพ ระบบบริการอนามัยและสิ่งแวดล้อม ด้านการจัดสุขาภิบาลอาหารในสถานที่จำหน่ายและสะสมอาหาร การจัดการมูลฝอยที่เป็นพิษหรืออันตรายจากชุมชน ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ เป็นแบบอย่างการดำเนินงานและบริหารจัดการกองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่ กปท.อย่างดีเยี่ยม ให้ไว้ณวันที่ 27 สิงหาคม 2564 ผลการปฏิบัติงานกองการศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2564 ดำเนินโครงการแข่งขันกีฬาเทศบาลเมืองวิเชียรบุรี พระนอนคัพ ณ วัดวิเชียรบำรุง หรือวัดท่าน้ำ อำเภอวิเชียรบุรี โครงการแข่งขันกีฬาเทศบาลเมืองวิเชียรบุรี วัดในเรืองศรี ณ วัดในเรืองศรี อำเภอวิเชียรบุรี โครงการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ 2564 โครงการส่งเสริมสุขภาพและปรับเปลี่ยนพฤติกรรม และป้องกันความเสี่ยงจากอุบัติเหตุจากการจราจร ผลการปฏิบัติงานกองสวัสดิการสังคม ประจำปีงบประมาณ 2564 ดำเนินการจัดโครงการอบรมเพื่อเพิ่มศักยภาพชุมชน ณ จังหวัดเพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ โครงการอบรมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนด้วยกระบวนการวางแผนชุมชน โครงการอบรมส่งเสริมและพัฒนาอาชีพสตรี ให้การดูแลและจัดสรรเงินสวัสดิการเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ คนพิการ และผู้ป่วยเอดส์ ดำเนินการช่วยเหลือเงินสงเคราะห์สำหรับครอบครัวผู้ด้อยโอกาส และเด็กที่อยู่ในครอบครัวยากจน จัดโครงการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยสำหรับคนพิการ และมอบบ้านให้กับคนพิการ ดำเนินการมอบรถ3ล้อมือโยกสำหรับคนพิการ โครงการเยาวชนรักจริงต้องรอไหว ป้องกันและแก้ไขการตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่น มอบเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อการยังชีพสำหรับช่วยเหลือผู้ที่ให้ความร่วมมือกักตัวเองตามมาตรการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโควิด-19